สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากที่ บ่ใครสำบายพี่น้อง รู้สึกอ่อนเพลียรู้สึกบ่มีเหียมีแห้ง ก็เลย ที่เขามาหาสมุนไพร เพื่อที่ไปช่วยในการบำรุงกำลังบำรุงร่างกายพี่น้อง ย่างเข้าป่าก็เลยมา ขุดเอาสมุนไพรชนิดหนึ่ง ที่มีสรรพคุณทางยาในการช่วยบำรุงกำลัง ช่วยบำรุงร่างกาย สำหรับผู้ที่กินข้าวบ่ได้สำหรับผู้ที่บ่มีเหียมีแห้งนะพี่น้องเด้อ เหตุการณ์เหตุงานก็ บ่มีเหียมีแห้งย่างไปไกลๆก็เมื่อยจังซี่ ก็บำรุงอ่าบำรุงกำลังบำรุงร่างกายของเจ้าของนะครับสมุนไพรที่สิมาแนะนำมื้อนี้ก็คือ สมุนไพรไทยนะครับ สมุนไพรคิงไฟนกคุ้ม หรือขี้ไฟนกคุ้ม นะครับเป็นไม้ล้มลุกพี่น้อง ซื้อเอิ่นตามท้องถิ่นต่างๆกันหลายซื้อเช่นโดไม่รู้ล้มบางทีเพิ่นก็เอิ่นบางถิ่นบางหม่อง นะครับ แต่ว่าแถว บ้านกะโป๋ Channel นี่เอิ่นต้นคิงไฟนกคุ้ม นะครับเป็นไม้ล้มลุกพี่น้องที่มีอายุหลายปี ลักษณะของเราก็คือแบไปกับดินนะครับมีลำต้น สั้นๆคอๆนะครับนี่ นะครับ วิธีการเอาก็คือเอาทั้งหากเอาทั้งต้นเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ช่วงนี้กำลังพ่อนกำลังพ่อใส่พอดีบ่ทันเกิดดอกบ่ทันเกิดโด เอาจาก จากสองสามต้น นะครับที่ขุดเอาอีกต้นหนึ่งนี่มาเติมกัน นะครับแล้วก็มีมือพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่เป็นฝาแฝดของเราก็คือต้นกระต่ายขาลานี่ก็ช่วยบำรุงร่างกายคือกัน นะครับบำรุงกำลังคือกันก็ที่ไปเอาต้นนั้นอีกประมาณสามต้น นะครับ สิใส่สดหรือสิตากแห้งก็ได้คือกันนะพี่น้อง นะครับหลังจากที่เอาแล้วก็ไปตั้งทำความสะอาดออกเพราะว่าพืชชนิดนี้พืชสมุนไพรชนิดนี้นี่แบไปกับดินนี่มีดินจับเต็มเลยพี่น้อง ทำความสะอาดให้สะอาดเพราะว่าเจ้าของกินเอง หรือให้บุคคลที่เฮา รู้จักหรือบุคคลที่เฮาหักบุคคลที่ ใส่ก็ต้องทำความสะอาดออกคือกัน นะครับผม ครับไปยังสมุนไพรอีกต้นหนึ่งพี่น้องไปเอาสมุนไพรอีกต้นหนึ่งต้นกระต่ายขาลาครับผมนี่พี่น้องสมุนไพรที่ที่มาเอาไปคู่กันกับต้นคิงไฟนกคุ้ม ก็คือกระต่ายขาลา นะครับสมุนไพรกระต่ายขาลาเด้อพี่น้อง กระต่ายขาลานี่เป็น พืชล้มลุก นะครับที่มีอายุบ่โดนพี่น้องปีสองปี ขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ดนี่มีการขยายพันธุ์ได้ดีมากพี่น้องเต็มเลยเป็นป่า นะครับสรรพคุณทางยากะ คล้ายๆโดไม่รู้ลมพี่น้องคือกันบำรุงร่างกายบำรุงกำลัง แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติบำรุงโลหิต นะครับต้ม ใช้ต้มน้ำล้างแผลนี่ประมาณนี้ แต่ว่ามื้อนี้ที่ยึดเอาบำรุงร่างกายบำรุงกำลังเป็นหลักเนาะพี่น้องเนาะที่ขุดเอาเฉพาะหาก มาร่วมกันแล้วก็ต้มน้ำดื่มครับพี่น้องลักษณะหากของ ต้นกระต่ายขาลาที่เป็นแบบนี้พี่น้อง สิบ่คือคิงไฟนกคุ้มเด้คิงไฟนกคุ้มที่เป็นเส้นกระจาย ออกตรงข้าม นี่ที่เป็นเส้นแบบนี้แบบนี้ แบบไปนั่ง ถ้าว่ากระต่ายขาลาที่เป็นหากแบบนี้ นะครับ ที่ใช้ประโยชน์ก็ตัดเอาเฉพาะหาก นะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ดีคือเก่าพี่น้อง ต้มน้ำดื่ม เพื่อบำรุงกำลัง บำรุงร่างกาย แก้อ่อนเพลียแก้อ่อนเพลียแก้ปวดเมื่อย ครับพี่น้องประมาณนี้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิ่งเด้อขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดติดตาม พี่น้องกดกระดิ่งคือเก่านั่นล่ะแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ลาพี่ลาน้องตำนี้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ กะโป๋ Channel ก็กล่าวคำว่าสบายดีครับพี่น้อง